สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะปลาแขยงทอดกระเทียมหอมๆกรอบๆค่ะ หน้าตาน่ากินไหมคะคุณผู้ชม วิธีทำง่ายๆเลยค่ะ เดี๋ยวไปพร้อมๆกันนะคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เมย์ได้ปลาแขยงมาค่ะนี่ค่ะปลาแขยงสดๆเลยเนาะเดี๋ยวเรามาทำปลาแขยงทอดกระเทียมกันดีกว่าค่ะ เริ่มจากนะคะนี่เราก็มีกระเทียมแล้วใช่ไหมคะเรามาปรุงกระเทียมกันก่อนเนาะเมย์ใส่ผงทอดแป้งทอดกรอบไปนะคะ ใส่แป้งทอดกรอบ แล้วก็ใส่รสดีหน่อยค่ะ นี่นะคะ คลุกเคล้าแป้งกับกระเทียมให้เข้ากันคุณผู้ชม เห็นชัดอยู่เนาะ แต่กระเทียมตำหยาบๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เราก็จะพักกระเทียมไว้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วปลา นะคะ ปลาเราก็จะมาใส่เกลือนิดหน่อยนะคะโรยเกลือป่นลงไปแบบนี้เลย ไม่ต้องเยอะมากนะคะ แค่เขาพอมีรสชาติเนาะ จากนั้นใส่รสดีลงไปค่ะ ผงปรุงรสนะคะรสหมูรสไก่รสอะไรก็ได้ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะ แล้วแต่เรา คลุกเคล้าปลานะคะ นี่ค่ะ จากนั้นเราก็หมักไว้สักครึ่งชั่วโมงนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวครบเวลาเรามาทอดกันค่ะ ค่ะคุณผู้ชมเราก็ตั้งกระทะให้ร้อนนะ ใส่น้ำมันไปไม่ต้องเยอะมากแล้วเรามาทอดกระเทียมกันก่อนเลยค่ะ ทอดกระเทียมให้สุกให้เหลืองเลยนะคะ เนี่ยเขายังขาวอยู่นะยังใช้ไม่ได้นะคะ แป้งใส่แค่พอประมาณแค่พอเกาะกระเทียมนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะมาก เดี๋ยวจะเป็นแป้งทอดเนาะ คนเรื่อยๆนะคะ คนบ่อยๆ ใช้ไฟกลาง เกือบแรงได้เลยนะคะ นี่ค่ะ เกือบจะใช้ได้แล้วนะ เห็นปะ โอเค เราก็เบาไฟก่อนนะ ตักกระเทียมเราออกเลย จากนั้นนะคะ เมย์ใช้กระทะเดิมนะคะ ใส่ปลาลงไปเลยค่ะ ขยับให้ปลาไม่ติดกระทะนะคะคุณผู้ชม นี่ค่ะ พลิกอย่างเบามือนะคะ เดี๋ยวก็รอปลาสุกเหลืองนะคะคุณผู้ชม นี่ค่ะคุณผู้ชมคะ เราก็ทอดเขาให้เหลืองกรอบแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็ตักขึ้นนะคะ ค่ะคุณผู้ชม ปลาเราเหลืองกรอบดีแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็กระเทียมเจียวนะคะ ที่เราเจียวไว้นะคะ ใส่เลยค่ะคุณผู้ชม นี่ค่ะ ใส่กระเทียมเจียวเยอะๆก็อร่อยนะคะคุณผู้ชม กินกับซอสนะคะ นี่ค่ะ กินกับซอสมะเขือเทศ ซอสพริกก็อร่อยนะคะคุณผู้ชม ง่ายๆนะคะ ลองทำดูนะคะคุณผู้ชม นี่ค่ะ ปลาแขยงทอดกระเทียม ง่ายๆ อร่อยๆเนาะ จะเป็นเมนูกับแกล้ม กับข้าว กับข้าวเหนียว ข้าวสวยได้หมดเลยค่ะคุณผู้ชม ลองทำดูนะคะ ถ้าชอบคลิปของพวกเรา แม่เอ๋ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามช่องครัวแม่เอ๋เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้แม่เอ๋ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ